ว้าว
อ่า
สวัสดีค่ะพี่นนนี่
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาอัปเดตอะไรคะ
วันนี้มาตัดไหมค่ะคุณแม
อ่าห่ลังจากที่ทำหน้าผากไปเนาะทำอะไรบ้างนะคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
วันที่ มีกรอโหนกคิ้วโหนกแก้มนะคะแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะอืมเสริมโบนซีเมนต์ด้วยเนาะ
โบซีเมนต์อ๋อมีกล้ามเนื้อตา
อืม ยกกล้ามเนื้อด้วย
แล้วก็ จมูกโอเพ่น
จมูกด้วยโอ
หลายสิ่ง้เนาะ
makeover เลยเนาะแม่เนาะ
เหมือนเกิดใหม่
อันนี้ผ่านไปนานหรือยังคะ
บอกเลยว่า จริงๆค่อยๆทำค่ะค่อยๆทำ
ทำเอ่ย อืม ส่วน
จนล่าสุดก็คือโบนซีเมนต์
โบนซีเมนต์โบนซีเมนต์นี้ครบ1
โบนซีเมนต์
เดือนเนาะ
ครบ1 เดือนค่ะ
วันนี้มา follow เนาะเป็นยังไงบ้างคะกับผลงานของคุณหมอกีชาติ
Follow ครับ คือตื่นมาตอนเช้าเราก็จะแบบมันจะมีความกังวลก่อนว่าแบบเอ้ยมันจะแบบบวมไหมมันจะแบบว่า
เออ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 
บุบไหม
อืม
มีอยู่คืนนึงอันนี้เล่าเป็น story อาจจะยาวไปนิดนึงก็คือตื่นมาตอนเช้าแล้วเหมือนกับว่ามันยุบมันบุบ
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็คือนั่งตกใจอยู่แป๊บนึงแต่ก็
เออเออแล้วก็ตึงเนาะว่าอุ๊ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่แต่ไม่กล้าโทรก่อนค่ะแล้วก็พอผ่านไปสัก
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออมันฟูก็แสดงว่าที่ยุบอะมันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับที่หมอทำแต่ว่าอาจจะแบบ
อืม อืมอืม
จริงๆมันต้องนอนหงายไงแต่อิมด้วยหมอนรองคอของเรามันก็เอาความดิ้นของเราไม่อยู่ไง
นอนหงา ย บางทีเราเอียงบ้างอะไรบ้างใช่ไหม อ่า อ่าอ่า
เราก็แบบอาจจะไปทับมันสักแป๊บนึงอะก่อนนอนเนาะ
อืมอ่ะ
เออแต่ว่าก็ฟูเหมือนเดิม
อ่ะแต่ตอนนี้ลองดูใกล้ๆลองดูใกล้ๆสวยมากคือโครงหน้าชัดมากแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบรูปหน้าที่แบบละมุนมากนะคะอุ้ยหัวเราะนี่คือเอาเล็บใครมาเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ดูใกล้ๆคุณแม่ ต้องรินรดาเท่านั้น
เออต้องโยชิลินลดาเท่านั้นคือหน้าผากคือแบลเด็กแบลดีมากแม
ตา ต้องเฉพาะหน้าผากนะเพราะหน้าผากนะ
่ คือหน้าผากคือใช่เลยอ่ะ
หน้าผากใช่เนาะ
100%นะแม่เอาดีๆอะ
อืมนั่น
อ่ะฉีดมาฉีดมาอ่ะแต่เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงแล้วคุณแม่หน้าแบวหน้าเด็กมาก
ขอบคุณมากเลยคุณหมอ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลังจากทำ
คือจริงๆเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลยก็คือตื่นมาปุ๊บพอทุกอย่างมันดีขึ้นก็คือ
อืม
เหมือนเกิดใหม่คุณแม่
อ๋อ
เหมือนเกิดใหม่แบบ เฮ้ยได้ชีวิตใหม่หน้าใหม่มีความมั่นใจขึ้น
ค่ะ
ถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ใช้แอปตุงได้น้อยลงเมื่อก่อนคือตุงเยอะ
อ่าเนาะ อ่าหลายแอปเดี๋ยวนี้ก็แบบน้อยลง
ใช้หลายแอปตอนนี้เราน้อยลงแต่งแสงนิดนึงชีวิตง่ายขึ้นคุณแม่
ชีวิตง่ายขึ้น อืมโอเคค่ะคุณหมอมาแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ย ข้าวมาแล้ว ขอบคุณ